ดูสดได้ที่นี่ ถ่ายทอดสด ไทย VS สวีเดน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเกมนี้จะเป็นนัดสองของทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ที่จะลงสนามพบกับสวีเดนทีมจากทวีปยุโรปในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดแบบฟรีๆ ได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก คลิกลิงก์นี้ได้เลยช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก